เอาเอาฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องปรีด Ker Pai Leaw Ker Pai Leaw
อันนี้เราจะมาดูวิธีการห่อข้าวต้มนะครับ แบบอีสานใต้ ดูวัตถุดิบนะครับ จะมีกล้วย มีข้าวต้ม มีใบมะยอดมะพร้าวเนาะ
ใบอ่อนใบอ่อน
ใบอ่อนมะพร้าว แล้วเราก็จะมาดูอาจารย์นะครับ สอนทำห่อข้าวต้มแบบอีสานใต้
ข้าวต้มใบมะพร้าว อืมนะครับเรามาดูขั้นตอนแรกเราได้อะไรนะ ใบมะพร้าวอ่อนมาเราตัดมันพอดีสวยๆเราคลี่คลี่คลี่ตรงนี้ออกกลับด้านคลี่กลับด้านออกเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ตั้งตั้งแนวนอนแนวนอนแนวนอนอ่าตั้งแนวนอนนะครับ
อย่างนี้เนาะ เออ ภาพมันจะกว้างกว่า
ก็ คลี่ออกมาแล้วเราก็หักหักหักให้มันได้ความยาวที่เราต้องการนะครับ
ครับ
ก็หักให้มันได้ความยาวที่เราต้องการรอบที่หนึ่งรอบหนึ่งเพื่อเพื่อจะเป็นเป็นร่องของมันใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะเพื่อเป็นช่องไว้ของมันนะครับหักให้มันได้ความยาวอย่างนี้หักรอบที่หนึ่งอย่างนี้ รอบที่สอง
อ่าดูนะครับ
รอบที่สองนะครับตอนนี้เราก็จับไว้อย่างนี้เราก็ใส่ข้าวก่อน
ดู
ใส่ข้าว
ดูวิธีการห่อนะครับ
อัดที่หัวท้ายก่อนนะครับให้มันอยู่ให้มันแน่นที่หัวท้ายก็ใส่ข้าวโรยนิดหน่อยตรงกลาง
อ่า
ก็ใส่กล้วย
อืม
อันนี้เราทำไส้กล้วยนะครับไส้กล้วยน้ำว้าหวานหวาน
อ่าดูวิธี
ใส่อย่างนี้นะครับ
ดูวิธีการทำนะครับ จะเป็นเหมือนกระทงเนาะ
แล้วก็
แล้วข้าวใส่ปิด
ใส่ข้าวปิด
กล้วยอีกทีนึง
โรยอีกทีหนึ่งนิดนึงแล้วเราจะเน้นที่มุม
ครับ
เน้นที่มุม
มุมหัวท้าย
เยอะ เยอะไปใช่ใช่มุมหัวท้าย
ครับ
นะครับพอใส่ได้ปริมาณแล้วเราก็เอาตัวนี้ลงไปปิดมันนะครับ
ครับ
นะครับพยายามจับเม็ดข้าวดีๆติดมือนะครับก็ยกขึ้นมาแล้วก็ปิดแล้วก็จับหัวท้าย
จะปีบ
แล้วก็มัดด้วยเชือกฟางนะครับก็เชือกฟางจับงี้เราจะพันที่ท้ายก่อนให้มันแน่นๆนะครับหัวกับท้ายพันสักสองสามรอบนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆตามที่เราต้องการ
อ้าว ดูวิธีการนะครับ
จะยากนิดหนึ่งมือใหม่มันก็อาจจะแตกจะหลุดนะครับเราพันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้มันดูสวยงามเป็นลายแบบเท่าๆกันนะครับก็ทำช้าๆแล้วเราค่อยแต่งทีหลังนะครับก็หมุนมาเรื่อยๆทีนี้มาตรงตรงหัวมันแล้วก็พันอีกสัก
อืม อืม
สามสี่ รอบเพื่อไม่ให้เพื่อเพื่อให้มันแน่นไม่ให้มันไม่ให้มันแตกที่หัว
ครับ
นะครับพันเสร็จแล้วเราก็เก็บเก็บปลายเชือกก็ม้วนมาแล้วก็เก็บม้วนสัก สามสี่ รอบ
อืม
นะครับม้วน สามสี่ รอบ แล้วเราก็ดึง ดึงให้แน่นๆพอประมาณนะครับ
อืม
ก็ไม่ให้มันหลุดนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ก็หมุนๆจัดทรงนิดหน่อย
อืม
ให้ดูสวยๆน่าทานนะครับ
นี่
ลักษณะก็จะได้แบบนี้
เนี่ย
นะครับ ก็อย่างตัวที่ทำในสามสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันนะครับเดี๋ยวอันนี้คือวิธีทำข้าวต้ม
ครับ วิธีห่อ
วิธีห่อข้าวต้มใบมะพร้าวนะครับ
อืม
สูตรสุรินทร์
สุสุรินทร์
นะครับ นะครับ ก็ทำตามเทศกาล
ครับ
ทำกินของเล่นของหวานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับ